สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาเป็นที่รักยิ่ง วันนี้วันอาทิตย์นะครับ รู้สึกว่าตื่นแต่เช้าหน่อย เพราะว่ามันเป็นวันของเราได้นัดกับพี่เขาว่าจะไปเทียนทะเล 28 กันนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไปหาตรวจบ่อใหม่ๆด้วย เพราะว่าเราจะไปตกอยู่แต่บ่อเดิมๆนัดไว้ก่อนจะไปเนี่ยขอทำหน้าที่อะไรให้มันเสร็จสรรพก่อนเรียบร้อยแล้ว ไปกันดีกว่า โอ้ ไม้แรกก็พี่โบเลยนะครับ ตัวใหญ่นะพี่
จอนดูนี่
<laughs>
หัวบ่อจอนมองนี่
นี่ไง
ของแท
ข้องแท้
หมูปิ้ง ง่ายๆ
โอ้โห
หมูปิ้ง
หมูปิ้ง
แน่นอน
ทั้งวันอยู่ได้
อยู่ได้ อากาศดีวันนี้เดี๋ยวรอฝนตอนเย็น
<laughs> มันเป็นเรื่องธรรมชาติใช่ไหมหน้าฝนก็ต้อง
ได้กินได้กิน
ได้กินตัวได้ตัวแน่
ได้ตัวแน่แต่เล็กใหญ่อย่าไปซีเรียสมันเล็กกินแน่
โอเค โหพี่โต๊ะนี่พี่สั่งซื้อมาจากประเทศเลยเนี่ย
ที่ไหนเขาแถมมาให้
อ๋อ ดูครับดู
ดูดิ
กระเป๋าก็อเนกประสงค์นี่
ข้างหลังเป็นแน่นนะ Fisherman's Friend นะ
นี่ โอ้โหดูเนี่ย
บริษัทเขาส่งมาให้
ดูของชีวิตนักตกปลา อะไรก็ไม่รู้
ลองดูมีมั่งกล้องเครื่องมีที่วางมี
ดูนี่ที่วางเหยื่อครับหลอกปลา
ตอนนี้ใส่ใบกระท่อมใบกระท่อมใบกระท่อม
อ๋อ
ตอนนี้ใบกระท่อมเขานั่นแล้วเขาเสรีแล้วที่ไม่รู้อะไรพวกคุณ
ไอ้นี่เหยื่อสูตรใบท่อม
ใบกระท่อมดูเนี่ย
เพราะว่ามันไม่ผิดกฎหมายแล้ว
ไม่ผิดแล้วนี่
ปลาก็กินได้คนก็กินได้
ใช่
เหยื่อสูตรใบท่อมแล้วปลาตัวเล็กจะไม่ยุ่งด้วย
ยุ่งเมานั่นน่ะมึนนั่นน่ะ
<laughs> เพิ่งเห็นสูตรนี้ปิดไว้ก่อนเหยื่อสูตรเด็ดใบท่อมผสมขนมปังจะไปบอกใครนะสูตรเนี้ยเขาไม่มีใครรู้เพิ่งเปิดตัวเหยื่อวันนี้
กิน เปิดเยอะ
หมวกนักตกปลาคือหมวกลูกเสือด้วยเนี่ย
ของลูก
<laughs> รู้สึกว่าอะไรนะพี่วัดบางประกอบด้วยนะเนี่ย
ใช่เนี่ยทำดงเอาของลูกมาใส่ของลูกชาย
เย็นนี้คงจะต้องเจออีกแน่ฝน
เตรียมพร้อมมาแล้วล่ะ
เปียกนี่เป็นเรื่องธรรมชาติ
ใช่
ตกปลามันชิวๆอยู่แล้วสบายๆไม่ซีเรียสปลาจะได้ไม่ได้ไม่ใช่ปัญหา
ไม่มีปัญหา
ขอให้ได้มานั่งตก โหนี่พี่เขาเรียกอะไรมิมเหรอเนี่ยพี่ เนี่ยมีตัวด้วยเนี่ย โอ้พี่เขาเก่งมากไม่โดนต่อยด้วย เอาพี่ขอบคุณมากครับ โอ้โห นี่เจอแล้วเมนูสุดโปรดอะไรเอ่ยนี่ผักกระถินนะว่าเป็น จะไปแกะเม็ดกินกับส้มตำ สุดยอดอร่อยยิ่งกว่าสตอย เก็บก่อนเก็บก่อน เราต้องรู้จัก เข้าป่าแล้วต้องรู้จักว่าอะไรกินได้ไม่ได้เอากลับไปเก็บ ว้าวนี่ต้นนึงวางไว้ก่อนนี่สุดยอด เมียบอกว่าห้ามกลับบ้านมือเปล่า ไม่ได้ปลาก็ต้องได้ผักไม่ได้ผักก็ต้องได้ปลา กลับบ้านมือเปล่าก็ต้องโดน อ้าวไอ้ที่เหลือดูเนี่ยมันนี่มันมีประโยชน์ทั้งนั้นนะเนี่ย
ใช่โอ้โหเนี่ยพริกน้ำพริกนะเนี่ย
เนี่ยดูดิเนี่ย กินกับส้มตำนี่สุดยอดมากเลยปลาได้เยอะแยะแล้วก็ เก็บผักเก็บหญ้าไปกินเข้าไปดูทางนี้ดีกว่ามันยังไม่เคยเดินเข้าไปดูเลยอ้าวเจอแล้วครับพืชสมุนไพรแล้วของลุงน่าจะปลูกไว้ ถูกต้องนะครับเดี๋ยวนี้ถูกต้อง สูตรเนี่ยเดี๋ยวพี่ฝอยไปผสมเหยื่อเขียวอีกเนี่ยนี่เราจะมา adventure ป่ากันหน่อยนะครับไม่รู้ว่ามัน จะไปหาเก็บผักเก็บหญ้าหน่อย รู้สึกว่ารกเกินหรือวะ มีทางเดินป่ะอ๋อพอมีอยู่บ่อนี้อีกไม่นานก็เป็นหมู่บ้านหมดแล้วครับหมู่บ้านเขาลุกเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วหน่อยก็บ่อปลาก็จะกลายเป็นหมู่บ้านจัดสรรไปเราเดินต่อดีกว่า รู้สึกว่าไม่ค่อยรกเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันล้ำสมัยนะครับการถ่ายทำของเราใช้โดรนถ่ายทำนะครับดู วิถีชีวิตนักตกปลา นี่ ดู พี่เขาทั้งตกปลานิลทั้งตีปลาช่อนด้วยเอาหลายอย่างนะครับเพราะว่าคือมียอดมะขามอ่อนแล้วก็มีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเก็บไปหมดพอไปถึงบ้านก็โยนให้แม่บ้านต้มยำได้เลยโอ้โหดูนี่ครับวัดปลาจนคันหักเป็นเรื่องของธรรมดาครับนักตกปลานักรบย่อมมีบาดแผลคันใช้นานๆก็จะต้องย่อมสึกหรอสึกกร่อนเป็นธรรมดาซื้อใหม่ ซื้อใหม่ ขอเก็บมะขามก่อนนะครับนี่มีประโยชน์ไปหมดไม่ว่าจะแงะไปมองทางไหนก็เจอแต่ของกิน อิจฉาไหมล่ะฮะคนที่ดูอิจฉาป่ะ โอ้โหดูเดี๋ยว โอ้เต็มปากเต็มปากโอ้โหพี่โบนะครับโอ้โหโหโห โบโบโบโอ้โหพี่โบจริงๆเดี๋ยวผมเอาโดรนลงแล้วไปถ่ายทำก่อนแป๊บนึง
ได้นะครับตัวนี้
ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับนี่
ได้นะ
พอได้พอได้นี่ของแท้นะครับเต็มปากนะครับ
นี่เต็ม พอได้พอได้ นะใส่กระชังนะเดี๋ยวหาตัวใหม่
สองตัวแล้วเด็พี่โบเนี่ย
ได้พอได้
นี่
เดี๋ยวหาใหม่นะครับ
หาใหม่หาใหม่
พรุ่งนี้แดดมีแดดมี
แดดมีแล้วปลาพี่โบเริ่มเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บผักเก็บหญ้ารอก่อน น่ารักมาก <laughs> ทำไมหิวเหรอ
แมวได้นะจะจับไม่ได้เลยนะ
ละจับมันนั่นเลยเหรอ
ครับ
น่ารักดีจัง จักจัก เดี๋ยวเรามาเดินดูสวนลุงข้างๆในโซนนี้หน่อยครับรู้สึกว่าร่มเย็นมากร่มรื่นมากเลยโซนนี้ยอสตอสะเดา มีหมด เจออยู่นะเก็บ อึ๊บโอเค พอกินนะครับเราไม่ได้เอาไปเยอะแยะเลยมากมายเดี๋ยววันนี้เราเน้นเก็บผักเก็บหญ้าไปกินที่บ้านนะครับได้หลายอย่างแล้วว่าจะเป็นผักกระถิน ฝักกระถินมะขามมะยมมะยอโอ้หลากหลายมากมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชโยโหนี่ต้นมะยมอีก โอ้ เยอะจริงๆแงะไปทางไหนก็จะมีแต่ของกิน ต้นมะขวิดนะครับใครเคยเห็นหรือเปล่า มีใครเคยเห็นหรือเปล่านี่ลูกมะขวิดแต่ยังไม่แก่นะครับจะคล้ายๆมะตูมอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าไม่รู้ครับเรื่องมะขวิดโอ้โหเยอะมากดกมากแต่เราไม่เก็บดีกว่าเพราะไม่แก่ เราไปยกยอกันดูดีกว่าครับเราลองเดินไปที่ยกยอของเขาดูดีกว่าเผื่อจะได้ปลาลุงผมขอยกดูได้ไหมนี่เดี๋ยวลุงเขาจะมายกนี่วิถีแบบดั้งเดิมเลยใช่ป่ะลุงเนี่ยครับ เป็นไงเอ่ยเป็นไงเอ่ย แวบโอ้โหมันทะลุได้หมดอ่ะ <laughs> ตัวเล็ก อ๋อนี่ลุงยกได้เนี่ยเล็กมากแล้วก็ไปโยนใส่บ่อ <laughs> พวกปลาดุกอะไรเข้ามั้งไหมครับเข้าแต่ปลานิลสุดยอดสุดยอดนี่ เดี๋ยวขอมะกรูดไปทำเครื่องแกงสัก 4-5 ลูก พอได้พอได้ ขอลุงเขาละ ลุงก็อนุญาตไปพอประมาณนะครับไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายลุงเขาบอกว่าเอาไปอีกก็ได้ แต่บอกลุงพอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะแล้วไปเก็บร่มก่อน
ผมต้องการให้โจมตีด้านหน้าผมขอย้ำคำสั่งผมปฏิบัติ
พี่โบกินอีกแล้วครับ มา โอ้โหไม่น่าเกลียดสายมาตรฐานครับปลานิลขนาดนี้เป็นปลาที่แบบ
ธรรมชาตินะครับ
ธรรมชาติแล้วพอ
ธรรมชาติ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับ
โอ้โหนี่ หรือว่าวันนี้เกี่ยวใส่หมวกลูกมาเนี่ย
นี่แน่นอนเลยวันนี้หมานมาก
<laughs> ลูกเสือสามัญประจำบ้าน
ลูกเสือลูกเขาลงคาถาไว้ให้โบครับโบวันนี้โบจอร์ดโบนะจอร์ดวันนี้
นี่โห วันนี้หล่อ วันนี้หล่อเลย นี่ได้ยินไหมได้ยินหรือเปล่า
มึงนี่แหละ จอร์ดกูรู้แล้วมึงอ่ะมึงลูกเหม็นมาโยนที่กูใช่ไหม
เห็นไหม สกัดดาวรุ่ง
จอร์ดมันมาว่าธรรมดานี่นะมึง
นี่ดู
เอาลูกเหม็นน่ะมาใช่ไหม
อุ้ย
ทุกวันนี้ที่กูหายเพราะมึงเนี่ยไอ้จอร์ดวันนี้นะที่หายเพราะมึงเนี่ยจอร์ดนะเนี่ยพอได้นะ
พอได้พอได้
ธรรมชาติปลานิลธรรมชาติกินอร่อยครับไม่เลี้ยงครับนี่
ใช่ใช่ใช่ นี่ปลาแบบธรรมชาติเลยเนื้อหวานเลยพี่อย่าให้มันลงน้ำอีกรอบนะคือเราแต่จริงๆแหละแล้วก็ตกปลาแล้วก็พอไปประมาณแหละแต่คือถ้ามันได้ไซส์แล้วก็พิถีพิถันหน่อยบ่วงโซ่ของอาหารนี่เห็นป่ะ
แท้ๆเลยนี่ ตามมัน ได้นะ
ปลาใหญ่กินปลาน้อย
จอร์ดนะนี่พอได้นะ
มนุษย์ก็ต้องยังชีพด้วยปลาเป็นธรรมดานะโอเค
ปล่อยแล้วนะ
ปล่อยเลยลงกระชังดิ
เฮ้ยปล่อยเราก็ช้างนะ
โอเคคุณมาตกปลาวันนี้สิ่งที่คุณจะได้กลับบ้านไปด้วยก็คือ นี่โปรโมชั่นนะยอดมะขามอ่อนนะครับสำหรับต้มยำปลานี่อร่อยมากนี่ฝักกระถินเย็นนี้ต้องซื้อส้มตำมาด้วยหน่อยแกะเม็ดผสมกินเนี่ยยอดลูกยอไปทำส้มตำได้แล้วก็มะยมนี่ก็แกงง่วงมะยมมะขามนี่สุดยอดมากนี่ครับมีน้ำพริกหน่อยน้ำพริกปลาย่างยอดผักกระถินนี่ก็ลูกมะกรูดกับใบมะกรูดเอาไว้ทำเครื่องแกงแค่นี้ครับ สารพัดเลย ตอนนี้ก็เกือบจะ5 โมงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานของเราวันนี้กันดีกว่าก่อนที่ว่าแต่วันนี้ฝนคงไม่มาแล้วแหละเรามาดูผลงานดีกว่า ปลาแล้วก็คงจะเอาไปทำกับข้าวพอประมาณ เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูของ นี่ทางนี้ไหนขอดูพี่โบ้ผลงานหน่อยพี่ ตึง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 อันไหนได้
เยอะเลยยกเลยยกเลยยกเลย
ขอดูผลงานโอ้เยอะเยอะเยอะใช้ได้ใช้ได้
เยอะเยอะ
ไม่ธรรมดานะครับวันนี้ แต่วันนี้ของเราได้มาเยอะครับเพราะว่าเรานี่บานเลยผักของเราผักกระถินนี่บานเลยวันนี้เราคงจะสรุปกันแค่นี้นะครับปลาเราก็ได้พอประมาณ เห็นไหม ลองถ้ามัน
เค็มหรือเปล่าว่าปลาเค็มด้วย
เดี๋ยว ตามท้องเรื่องนี่เห็นไหม
งานวันนี้ผลงานนะครับ
นี่ วันนี้ผลงานวันนี้ก็
วันนี้ผลงานก็โอเคนะ
โอเคสรุปว่าโอเคมีผลงาน
ตามนั้น โอเค
วันนี้จบคลิปครับกลับบ้านไปโอเค
กลับบ้านนะ โอเคกลับบ้านนะวันนี้นะมืดแล้วนะ
ครับ
โอเคครับ